สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเดินเล่นค่ะ ช่วงเย็นค่ะทุกคน6:30แล้วนะคะ แต่พาน้องฮัจจิจังมาเดินเล่นค่ะ เพราะว่ากลางวันแดดร้อนเนาะ นี่มากับน้องฮัจจิจังค่ะ ไปกันเลยจ้ะฮัจจิจังมานี่มา ข้าวงามงามค่ะ ทุกคนช่วงนี้เนาะ อู้แม่บ้านหัวฟู <laughs> เสร็จธุระแล้วก็พาน้องฮัจจิจังมาเดินเล่นค่ะ ป่าข้าวนั่นเป็นหมู่บ้านเพนนะด้านหลังทุกคนใกล้ๆป่าข้าวเนาะ คิดถึงป่าหน่อไม้ด้วยดิป่าหน่อไม้แต่ไม่มีหน่อไม้แล้วค่ะทุกคนหมดแล้ว หมดหน้าหน่อไม้เนาะหมดฤดูเนาะจ้ะ ที่เมืองไทยก็จะเป็นฤดูหน่อไม้เนาะฮัจจังไปทางนี้โอ้โหเดี๋ยว <laughs> น้องฮัจจัง ที่บ้านเราก็จะเป็นหน้าฤดูหน่อไม้เนาะแต่ว่าที่นี่ก็หมดแล้วค่ะทุกคนไม่มีให้เก็บแล้วเนาะส่วนมากที่เห็นนะ ถ้าช่วงอาทิตย์นี้เพนลงก็เป็นคลิปเก่าที่เพนถ่ายไว้นะคะถ่ายไว้เยอะก็ทยอยลงจะ ทยอยลงให้หมดนะคะเพราะว่าหมดฤดูแล้วเนาะ เดี๋ยวเพนก็จะกลับเมืองไทยเดือนนี้เนาะก็จะไปเก็บหน่อไม้กับแม่แม่ชอบชวนไปเก็บหน่อไม้ค่ะทุกคน หน่อไม้ที่บ้านเนาะที่เมืองไทยแต่ว่าปีนี้แม่บอก ปีนี้หน่อไม้ไม่ค่อยออกเพราะว่าแห้งแล้ง แห้งแล้งมาก แล้วก็เป็นหน่อไม้อุ้ยเดี๋ยวนะ น้องฮัจจิจังเชือก <laughs> เกี่ยวขาเพนค่ะเดินวนไปวนมาอยู่นั่นแหละน้องฮัจจิจัง โอ้อันนี้นาข้าวที่ญี่ปุ่นก็โอ้โหเขียวเขียวงามมากแล้วนะ เพนว่าจะมาเก็บหอยมาอีกที หอยลงดินไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะทุกคน เนี่ยหอยลงน้ำไปหมดแล้วนะคะทุกคน ไม่มีหอยเหลือเลยค่ะ อาจังไม่ไปกินน้ำบ้าน อันนี้เป็นน้ำเขายังไม่ได้เปิดออกใหม่ถ้าเปิดออกใหม่ให้น้องกินได้อยู่ เนี่ยหอยหายหมดเลยค่ะทุกคน แต่ก่อนหอยนาเต็มเลยอาจังไม่ลุยน้ำลงน้ำไปเล่นน้ำอีกแล้วหน้าร้อนนี่ หน้าร้อนไม่ได้เลยอุ้ยเดี๋ยวขึ้นก่อนว่าจะไปถ่ายหอยให้ดูแต่ว่าหอยไม่มีแล้วค่ะทุกคน ลงน้ำหมดแล้วนี่กอเขาญี่ปุ่นกับกอใหญ่ใหญ่มึงดูทุกคน กอใหญ่กำลังเขียวงามเลยจ้ะ อ๋อไปโอ้ชวนหมาม้าไปโอ้ <laughs> อาจังชวนไปเดินที่อื่น จ้าเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปก่อน รอ creator ก่อนไหม <laughs> ก็ดูสิเขียวเขียว งามมากเลยค่ะข้าวญี่ปุ่น ถ้ายิ่งออกรวงรวงยิ่งใหญ่มากเลยนะคะทุกคน น้องฮัดจังชวนกลับบ้านแล้วค่ะทุกคนชวนไปเดินที่อื่น เดี๋ยวไปเดินตรงอื่นก่อน <laughs> ไม่รอแล้วเดินไปก่อนแล้วไม่รอเราเลย นี่ทุ่งนา6:30นะคะ ทุกคนก็จะยังไม่มืดเนาะเพราะว่าอากาศร้อนหน้าร้อนก็จะเป็นสว่างเนาะ ทุ่มหนึ่ง ค่อยจะเริ่มมืดนะคะทุกคน ปีที่แล้วเหมือนกันอู้เดี๋ยวค่อยเก็บหอยรอให้เขาโตพอเขาโตเขาลงดินหอยอ่ะเขาฉลาด <laughs> เลยไม่ได้กินเลย ปีนี้ทุกคน ว่าจะมาเก็บหอยหอยลงดินไปก่อน เพราะว่าตอนที่เพนเห็นน่ะตัวเล็กอยู่ พอจะมาเก็บเอ้าหอยลงดิน หอยนา เป็นเหมือนหอยจุ๊บบ้านเราอ่ะ เหมือนบ้านเราเขาเรียกหอยจุ๊บหอยขมอ่ะ แต่ว่าที่นี่อ่ะจะหวานมาก โอ้เสียดายจังเลยค่ะทุกคน <laughs> ลงดินไปแล้วเราก็ไม่เห็นเด้ทีเนี้ย ลงไปใต้ดินไหมคล้ายๆว่าช่วงนี้เขาจะปล่อยให้น้ำบกแล้วก็หว่านปุ๋ยหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ก็เลยไม่เห็นหอยเลยจ้ะทุกคนป้าฮะจังเอ้า เมื่อกี้ชวนหมาม้ากลับทีนี้หมาม้าพาจะกลับ กลับไม่กลับ <laughs> โอ้ยป่าหน่อไม้ด้วยสิเจอกันปีหน้าป่าหน่อไม้ขุดหน่อไม้ตรงนี้แหละทุกคน ปีหน้าค่อยจะได้ขุดเนาะปีนี้หมดแล้ว คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า